บ้านแม่นันสวนแม่นันจ้าเจาะตรงนี้อีกบ่อนะคะเนาะห้าร้อยไร่เจาะหลายบ่อค่ะแต่ว่าตอนนี้มาบ้านของแม่นันแล้วค่ะนี่ก็คือสวนเกษตรนะคะบ้านแม่นันสวนแม่นันจ้าเจาะตรงนี้อีกบ่อนะคะเนาะห้าร้อยไร่เจาะหลายบ่อค่ะแต่ว่าตอนนี้มาบ้านของแม่นันแล้วค่ะนี่ก็คือสวนเกษตรนะคะตรงนี้แหละน้ำดีน้ำดีน้ำดี จ้าน้ำดีแบบนี้จ้า อ๋อ อันนี้เป็นวิดีโอเดี๋ยวถ่ายวิดีโอจบก่อน <laughs> นี่ค่ะนี่ค่ะคือการเจาะน้ำเนาะค่ะเนาะทุกคนเนาะ วันนี้ก็มีการเจาะน้ำบาดาลนะคะ นี่ค่ะทำเกษตรจะทำเกษตร อ๋อ อันนี้เป็นวิดีโอเดี๋ยวถ่ายวิดีโอจบก่อน <laughs> นี่ค่ะนี่ค่ะคือการเจาะน้ำเนาะค่ะเนาะทุกคนเนาะ วันนี้ก็มีการเจาะน้ำบาดาลนะคะ นี่ค่ะทำเกษตรจะทำเกษตรการนี้เป็นโครงการห้าร้อยไร่นะคะทุกคนค่ะ ห้าร้อยไร่ค่ะ ทหารนะคะ สวัสดีค่ะเตรียมพร้อมที่จะทำเกษตรเรียบร้อย ค่ะมื่อนี้ก็ได้มาเตรียมเส้นเตรียมไหวเนาะค่ะเนาะเจ้าที่เนาะ นี่ค่ะ เพื่อนนั้น มาเจาะค่ะมื่อนี้ก็ได้มาเตรียมเส้นเตรียมไหวเนาะค่ะเนาะเจ้าที่เนาะ นี่ค่ะ เพื่อนนั้น มาเจาะน้ำเนาะค่ะเนาะมื่อนี้เนาะ นี่พ่อใหญ่เรามา มาบอกเจ้าที่จ้าเจาะน้ำพลังแสงอาทิตย์นะคะมื้อนี้ แต่ขนมหวานๆเนาะค่ะน้ำหวานนะคะนี่ค่ะสวนเกษตร วันนี้มีการเจาะน้ำ เจาะน้ำโครงการของ ของทหารบอก เรียนบอก โครงการของทหารเนาะค่ะเนาะ ห้าร้อยห้าร้อยไร่เนาะค่ะเนาะ เกษตรเนาะค่ะเนาะ ทำเกษตรเด้อพี่น้องเด้อนี่ค่ะอันนี้ก็คือสวนเกษตรนะ อ๋อ อันนี้เป็นวิดีโอเดี๋ยวถ่ายวิดีโอจบก่อน <laughs> นี่ค่ะนี่ค่ะคือการเจาะน้ำเนาะค่ะเนาะทุกคนเนาะ วันนี้ก็มีการเจาะตรงนี้แหละน้ำดีน้ำดีน้ำดี จ้าน้ำดีแบบนี้จ้ามื่อนี้ก็ได้มาเตรียมเส้นเตรียมไหวเนาะค่ะเนาะเจ้าที่เนาะ นี่ค่ะ เพื่อนนั้น มาเจาะจ้ามื่อนี้ก็ได้มาเตรียมเส้นเตรียมไหวเนาะค่ะเนาะเจ้าที่เนาะ นี่ค่ะ เพื่อนนั้น มาจามบาดาลพลังแสงอาทิตย์จ้า เตรียมพร้อมทำเกษตรเรียบร้อยนะคะ เป็นโครงการของอหย่างนี่ค่ะเตรียมพร้อมที่จะทำเกษตรเรียบร้อย สนับสนุนน้ำประปาและน้ำบาดาลน้ำพลังแสงอาทิตย์นะคะทุกคนบ้านแม่นันสวนแม่นันจ้าเจาะตรงนี้อีกบ่อนะคะเนาะห้าร้อยไร่เจาะหลายบ่อค่ะแต่ว่าตอนนี้มาบ้านของแม่นันแล้วค่ะนี่ก็คือสวนเกษตรนะคะ อ่ามื่อนี้ก็ได้มาเตรียมเส้นเตรียมไหวเนาะค่ะเนาะเจ้าทีเนาะ นี่ค่ะ เพื่อนนั้น มาจากการนี้เป็นโครงการห้าร้อยไร่นะคะทุกคนค่ะ ห้าร้อยไร่ค่ะ ทหารนะคะ สน บอกเจ้าที่เจ้าทางเด้อบนนี้แหละบนน้ำไหลเด้อเจาะให้ลวงลวงปองปองให้ออกดีๆ ตรงนี้แหละน้ำดีน้ำดีน้ำดี จ้าน้ำดีแบบนี้จ้ะ อ๋อ อันนี้เป็นวิดีโอเดี๋ยวถ่ายวิดีโอจบก่อน <laughs> นี่ค่ะนี่ค่ะคือการเจาะน้ำเนาะค่ะเนาะทุกคนเนาะ วันนี้ก็มีการเจาะตรงนี้แหละน้ำดีน้ำดีน้ำดี จ้าน้ำดีแบบนี้จ้ะ อ๋อ อันนี้เป็นวิดีโอเดี๋ยวถ่ายวิดีโอจบก่อน <laughs> นี่ค่ะนี่ค่ะคือการเจาะน้ำเนาะค่ะเนาะทุกคนเนาะ วันนี้ก็มีการเจาะตรงนี้แหละน้ำดีน้ำดีน้ำดี จ้าน้ำดีแบบนี้จ้ะค่ะนี่ค่ะสวนเกษตร วันนี้มีการเจาะน้ำ เจาะน้ำเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะ นี่พ่อใหญ่เรามา มาบอกเจ้าที่จ้าเจาะน้ำพลังแสงอาทิตย์นะคะมื้อนี้ แต่ขนมหวานๆเนาะค่ะน้ำหวานน้ำบาดาลพลังแสงอาทิตย์จ้า เตรียมพร้อมทำเกษตรเรียบร้อยนะคะ เป็นโครงการของอหย่าง โครงการของ ของทหารบอก เรียนบอก โครงการของทหารเนาะค่ะเนาะ ห้าร้อยห้าร้อยไร่เนาะค่ะเนาะ โครงการนี้เป็นโครงการห้าร้อยไร่นะคะทุกคนค่ะ ห้าร้อยไร่ค่ะ ทหารนะคะโครงการนี้เป็นโครงการห้าร้อยไร่นะคะทุกคนค่ะ ห้าร้อยไร่ค่ะ ทหารนะคะ อ่ามื่อนี้ก็ได้มาเตรียมเส้นเตรียมไหวเนาะค่ะเนาะเจ้าที่เนาะ นี่ค่ะ เพื่อนนั้น มาจับ อ๋อ อันนี้เป็นวิดีโอเดี๋ยวถ่ายวิดีโอจบก่อน <laughs> นี่ค่ะนี่ค่ะคือการเจาะน้ำเนาะค่ะเนาะทุกคนเนาะ วันนี้ก็มีการเจาะการนี้เป็นโครงการห้าร้อยไร่นะคะทุกคนค่ะ ห้าร้อยไร่ค่ะ ทหารนะคะ ใช่ค่ะเตรียมพร้อมที่จะทำเกษตรเรียบร้อย การนี้เป็นโครงการห้าร้อยไร่นะคะทุกคนค่ะ ห้าร้อยไร่ค่ะ ทหารนะคะ โครงการของ ของทหารบอก เรียนบอก โครงการของทหารเนาะค่ะเนาะ ห้าร้อยห้าร้อยไร่เนาะค่ะเนาะ บอกเจ้าที่เจ้าทางเด้อบนนี้แหละบนน้ำไหลเด้อเจาะให้ลุงดวงปองปองให้ออกดีๆ การนี้เป็นโครงการห้าร้อยไร่นะคะทุกคนค่ะ ห้าร้อยไร่ค่ะ ทหารนะคะ จ้า นี่ค่ะมันนี่นี่ การเจาะน้ำเนาะค่ะเนาะพี่น้องทุกคนนี่ค่ะออกมาแม่ ออกมาแม่ <laughs> ยานรถใหญ่สนับสนุนน้ำประปาและน้ำบาดาลน้ำพลังแสงอาทิตย์นะคะทุกคนเจาะน้ำเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะ นี่พ่อใหญ่เรามา มาบอกเจ้าที่จ้าเจาะน้ำพลังแสงอาทิตย์นะคะมื้อนี้ แต่ขนมหวานๆเนาะค่ะน้ำหวานเด็ดเนาะค่ะเนาะ เราเกษตรเด้อพี่น้องเด้อนี่ค่ะอันนี้ก็คือสวนเกษตรเจาะน้ำเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะ นี่พ่อใหญ่เรามา มาบอกเจ้าที่จ้าเจาะน้ำพลังแสงอาทิตย์นะคะมื้อนี้ แต่ขนมหวานๆเนาะค่ะน้ำหวานบ้านแม่นันสวนแม่นันจ้าเจาะตรงนี้อีกบ่อนะคะเนาะห้าร้อยไร่เจาะหลายบ่อค่ะแต่ว่าตอนนี้มาบ้านของแม่นันแล้วค่ะนี่ก็คือสวนเกษตรนะคะตรงนี้แหละน้ำดีน้ำดีน้ำดี จ้าน้ำดีแบบนี้เจาะน้ำเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะ นี่พ่อใหญ่เรามา มาบอกเจ้าที่จ้าเจาะน้ำพลังแสงอาทิตย์นะคะมื้อนี้ แต่ขนมหวานๆเนาะค่ะน้ำหวานนี่ค่ะเตรียมพร้อมที่จะทำเกษตรเรียบร้อย นี่ค่ะเตรียมพร้อมที่จะทำเกษตรเรียบร้อย เกษตรเนาะค่ะเนาะ ทำเกษตรเด้อพี่น้องเด้อนี่ค่ะอันนี้ก็คือสวนเกษตรเนาะ ฮะ
ถ่ายรูปได้ถ่ายรูปได้เราให้หัวหน้าถ่ายรูปจะเข้าไปส่งไปทางตัก ว่าเขามาถ่ายชุดเนี่ยมาถ่ายข้างหน้า
แบบใด ให้ทั้งนาจ้า นี่ค่ะมันนี่นี่ การเจาะน้ำเนาะค่ะเนาะพี่น้องทุกคนนี่ค่ะออกมาแม่ ออกมาแม่ <laughs> ยานรถใหญ่ตรงนี้แหละน้ำดีน้ำดีน้ำดี จ้าน้ำดีแบบนี้จ้ะ อ๋อ อันนี้เป็นวิดีโอเดี๋ยวถ่ายวิดีโอจบก่อน <laughs> นี่ค่ะนี่ค่ะคือการเจาะน้ำเนาะค่ะเนาะทุกคนเนาะ มื่อนี้ก็มีการเจาะจ้า นี่ค่ะมื่อนี้นี่ การเจาะน้ำเนาะค่ะเนาะพี่น้องทุกคนนี่ค่ะออกมาแม่ ออกมาแม่ <laughs> ยานรถใหญ่นี่ค่ะเตรียมพร้อมที่จะทำเกษตรเรียบร้อย
ถ่ายรูป
ฮะ
ถ่ายรูปได้ถ่ายรูปได้เราให้หัวหน้าถ่ายรูปจะเข้าไปส่งไปทางตัก ว่าเขามาถ่ายชุดเนี่ยมาถ่ายข้างหน้า
แบบใด ให้ทั้งน้ำน้ำบาดาลนะคะ นี่ค่ะทำเกษตรจะทำเกษตรเจาะน้ำเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะ นี่พ่อใหญ่เรามา มาบอกเจ้าที่จ้าเจาะน้ำพลังแสงอาทิตย์นะคะมื้อนี้ แต่ขนมหวานๆเนาะค่ะน้ำหวานเนาะ
ไปหลังถ่ายรูปนะครับ
ฮะ
ถ่ายรูปได้ถ่ายรูปได้เราให้หัวหน้าถ่ายรูปเขาไปส่งไปทางตัง ว่าเขามาถ่ายรูปเนี่ยมาถ่ายข้างหน้า
อย่างใด ให้ทั้งนาตรงนี้แหละน้ำดีน้ำดีน้ำดี จ้าน้ำดีแบบนี้ตรงนี้แหละน้ำดีน้ำดีน้ำดี จ้าน้ำดีแบบนี้จ้าค่ะเตรียมพร้อมที่จะทำเกษตรเรียบร้อย ใส่เพิ่นว่าสี่บอกจะได้เจาะบันได เจาะบันได อ๋อนี่บอกโอ้นี่เด้อตรงนี้เด้อจ้าตรงนี้แหละ
ไปหลังถ่ายรูปนะครับ
ฮะ
ถ่ายรูปได้ถ่ายรูปได้เราให้หัวหน้าถ่ายรูปเขาไปส่งไปทางตัง ว่าเขามาถ่ายรูปเนี่ยมาถ่ายข้างหน้า
อย่างใด ให้ทั้งนาจ้า นี่ค่ะมันนี่มี การเจาะน้ำเนาะค่ะเนาะพี่น้องทุกคนนี่ค่ะออกมาแม่ ออกมาแม่ <laughs> ย่านรถไงบ้านแม่นันสวนแม่นันจ้าจอดตรงนี้อีกบ่อนะคะเนาะห้าร้อยไร่